ดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับได้3ไม้เท้า The World The Lover นะครับผมในเรื่องของการงานนะครับท่านนะครับพวกนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่มีงานใหม่ๆเข้ามานะหรือจะเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์ที่มีคนยอมรับนะครับงานที่เกี่ยวกับการลงทุนกับต่างประเทศอันนี้ก็เกี่ยวด้วยเนอะอีกเรื่องนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของการเงินนะครับไพ่ชุดนี้ถือว่าดีมากนะมีการขยายตัวมั่นคงขึ้นนะครับมีรายได้จากหลายๆทางครับไม่ว่าจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนนะครับผมข้อระวังนะครับในเรื่องของการเงินนะก็อาจจะตัดสินใจพลาดหรือทำการใช้เงินตามอารมณ์ครับก็ต้องบริหารและเก็บเงินให้ดีๆนะครับผม ในเรื่องของความรักนะครับคนโสดนะครับจะมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกชะตานะครับมาให้เลือกเนอะส่วนคนมีคู่ก็อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของอนาคตวางแผนครอบครัวนะครับผมก็ถือว่าไพ่เซตนี้เป็นเซตที่ดีนะส่วนในเรื่องของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคของคนเกิดวันศุกร์นะครับ3 1 2 6นะครับก็ไปดูกันนะครับขอให้คนเกิดวันศุกร์นะครับมีความสุขนะครับสวัสดีครับ